ສະບາຍດີເນາະ ຫຼືວ່າກະຫຼັงจากอบรมแล้วก็ ถือว่าเป็นก้าวใหม่เนาะในการเรียนรู้ที่ว่า ผ่านมาก็บ่เคยเนาะบ่เคยแบบนี้ ว่าซะ แต่ว่า เฮ็ดเวียกมาก็หลายปีแล้วแต่ว่า บ่ได้เรียน บ่ได้เรียน <laughs> ส่วนนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะถือว่ายังจะบ่ทันเก่งแต่ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด ถือว่าจะเอาไปนำใช้เนาะให้แทดเหมาะ กับตัวจริง คือกับที่ว่าพระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์ไปลงอยู่พุ่นอีกก็สิไปช่วย หรือว่ามีโอกาสก็จะมา หรือว่า
สนใจอยากให้ทางเราไปสอนที่ค่ายทหารไหมคะ
<laughs>
โรงพยาบาลค่ายจะไม่เปิด
อันนี้
ที่โรงพยาบาลค่ายถ้าเปิดก็
ข้าวฟรีนอนฟรี
ข้าวฟรีนอน
ข้าวฟรี
ค่าเรียนฟรี
กินฟรีนอนฟรี
กินฟรีนอนฟรีแล้วค่าตัว
ค่าเรียนก็ฟรี
ค่าเรียนก็ฟรีอีกนะเอาไหม เออเดี๋ยวทางเราจะจัดให้
อันนี้ อันนี้ต้องไปถามทาง โรงพยาบาลก่อนเนาะ
ทำหนังสือยื่นให้น้องเลยน้องจะได้ไป
อ่า <laughs> โอเคโอเคแล้วค่อยหลังใหม่ <laughs> คือว่า มาอยู่นี่ก็3 มื้อเนาะถือว่าอบอุ่น คือกับครอบครัวถึงว่าเราจะบ่ได้เคยรู้จักกัน บ่เคยเห็นกันแต่ว่ามีความอบอุ่นแล้วก็ประทับใจ เรื่องอาหารการกินก็แซ่บหลาย <laughs> เมื่อคืนนี้ก็ม่วนหน่อยหนึงเนาะอาจารย์เนาะ
จะมาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย เป็นห่วงจะกลัวตกน้ำเหมือนแม่น้ำโชค
ท้ายนี้ก็บ่มีหยังเนาะขอบใจขอบใจพระอาจารย์หลายๆขอบใจทุกท่านเนาะ
นี่รู้ข่าวยังไงมายังไงนะบอกด้วย
ค่ะพอดีนวดอยู่ที่สันทรายน้อยอะค่ะ แล้วรู้จักอาจารย์แสงเขาก็บอกว่าพลอยอยากเรียนจัดกระดูกไหมเขาก็เลยแนะนำมาที่นี่ค่ะ ดีใจค่ะที่ได้มารู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและก็ได้ความรู้เพิ่มเติม3 วันที่ได้อยู่ที่นี่ก็ มีความสุขและอบอุ่นดี และกับข้าวอร่อยมากค่ะ <laughs> ถึงจะยังไม่เก่งตอนนี้ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็มีประสบการณ์เอง ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ให้น้องคุยเลยคุยภาษาน้องแหละ
คุยภาษาเราเลยภาษาบ้านเลย
หลัดคำไตหลัดคำไต
อ่า
จะได้รับแล้วค่ะ
วาง
อ่า
หลัดคำไตอ่ะไม่สูงค่า ชื่ออย่างหลัดคำไตก็เลย ต้องพูดเป็นล่ามก่อนก็ได้
ค่ะ เป็น ที่ห้องน้ำจำหอม
เขาชื่อนางจำหมอง ฮะ
จางหอม
จามหอมอ่ะนั่งจางหอม นางจามหอม ว่ามันอะไรรัดมันแหละ เป็นที่อายก่ะ
อายค่ะเขาว่าจังหูค่ะ
ฮะ
เขาว่าจังหู
ลาดเนี่ยก็ลาดอะไรกับลาดกับไต้ลาดเป็นเจ้าหือไม่เห็นอะไรเป็นเจ้าหือฟัง เห็นโนดจังไรเนี่ยซอกโนดข้ามมาดามเห็นน่ะเนี่ยก็ว่ามาเลย ลาดมาเลย
ให้เอาไมค์ติดเอาไมค์ติด บอกเขาเอาไมค์ติดปาก
มาเฮียนที่ไหน
เป็นเจ้าหือฟัง เจ้าครูเขาจัง ดีน่ะเจ้าครูเขาจัง
เจ้าครูก็ดี แล้วก็แต่ก็ดีก็ดีมดเขาใจกันมันมดจมกูก็ยาวค่ะ จมนำยาวค่ะ อันนี้นี่ แล้วก็เขาใจกันอัน ก็ดีอยู่ ที่กินก็ดีอยู่แล้วก็ที่นอนก็ดีอยู่ แค่มันก็ยาวค่ะ
แค่มาหมดว่าทุกอย่าง perfect หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยโอเคตบมือให้หน่อย มาแปลไม่ค่อยถูกนะ
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อปูนะคะ ตอนนี้ พูดระยองไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ทำงานอยู่ที่แผนกแพทย์แผนไทย
ยอมแห้ง
โรงพยาบาลสัตหีบนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากเลยที่ได้มาเรียนเนาะ3 วันก็จบแล้ว
ไวไหมไวไหม
<laughs> ค่ะ
ไวหรือเปล่าไวเปล่าเนี่ยเพราะว่ามีไวๆมาด้วยไวไหม
<laughs> ก็จะนำความรู้ที่พระอาจารย์มอบให้นะคะ ไป ใช้กับผู้ป่วย ก็คือก็จะดูนะคะว่าใคร เหมาะสมกับท่าไหนใช้ท่าไหนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอามาเรียนที่นี่อาจารย์ก็ไม่กักวิชาเนาะมีอะไรก็ให้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ใช่พยายามเน้นซูมๆที่คนพูด
ทีนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะตักตวงได้แค่ไหน
พยายามพูดเน้นซูมๆเอาคนหัวใหญ่ๆ
ก็ ขอบคุณอาจารย์พี่เลี้ยงแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อคงซัน
ชื่อแนนค่ะ
Yeah, I know.
ก็มาเรียนจัดกระดูกก็
President อ๋อคงซัน
เหมือนคล้ายๆมาทบทวนนะคะพอดีก็
อ๋อ Hong Kong TV โอ้
เป็นบ้างไม่เป็นบ้างก่อนหน้านี้ก็พอมาทบทวน
ได้ already.
แล้วก็มา
Oh,
เรียนเสริมกับพระอาจารย์ก็
your friend. Oh.
ท่าก็ดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ หลังจากนี้ก็จะเอานำไปใช้จริงนะคะ อาจจะไปออกหน่วยตามหมอรถไฟแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงค่ะ ก็อยากขอบคุณพี่เลี้ยงเพื่อนๆแล้วก็พระอาจารย์มากๆค่ะ มากๆค่ะพอดีก็ ได้ความรู้แล้วก็ได้ฝึกไปในตัวด้วยอยากให้ทุกคนฝึก กับนำไปใช้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะลืมค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่ให้วิชา แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ จูนค่ะ เปิดร้านเรือนนิสาอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ มีโอกาสก็แวะไปเยี่ยมเยียนได้ค่ะ ตอน ที่นี่ก็ไม่ได้อยากจะมาค่ะแต่เพื่อนบังคับให้มามึงต้องมานะเดี๋ยวอาจารย์ไม่อยู่ เออ เอออย่างนั้นแหละแต่เพื่อนก็จิกจิกค่ะแต่พอมาแล้วก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกดีมากๆขอบคุณพี่เลี้ยงด้วยนะคะที่เอาใจใส่ค่ะและเพื่อนๆเวลาป่วยก็ดูแลเป็นอย่างดีขอบคุณมากๆค่ะมีโอกาสปีหน้าจะมานะคะ ขอบคุณค่ะ
ปีหน้านี่เดี๋ยว7 วัน
อาจารย์เปิดแล้วก็จะพยายามเลยค่ะ
สวัสดีค่ะตั้มนะคะอยู่เชียงใหม่นี่เองค่ะ ก็จริงๆตอนแรกก็ที่Facebook กับพระอาจารย์นะคะ รู้สึกว่าการบรรยากาศการเรียนเนี่ยที่นี่แบบสนุกสนานมากคือเป็นกันเองเป็นครอบครัวพอมาเรียนแล้วรู้สึกว่าสนุกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่อง ความสามารถคือแบบอยู่แล้วอะได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพระอาจารย์อะไรคือแบบ มั่นใจ คือดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับพี่เลี้ยง ก็เก่งค่ะ แล้วก็คิดว่าจะมาอีกอะค่ะจะมาฝึกมือให้ความชำนาญอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้น นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะให้มาบ่อยๆพระอาจารย์บอกว่าให้มาบ่อยๆกันมาฝึกบ่อยๆได้ เดี๋ยวปีหน้ามาพบกัน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพระอาจารย์เป็นที่สุดที่ให้วิชาความรู้นะคะแล้วก็ขอบคุณ ผู้ช่วยใบที่ประกบตลอด ไม่ให้คลาดสายตาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมิตรภาพที่ดีๆแล้วก็อาหารอร่อยๆขอบคุณค่ะ
แล้วเขาก็
อังกฤษ
แล้วก็
ภาษาลาว
เราก็ได้เราคิดเลย
อังกฤษอังกฤษ
สบายดี
อังกฤษ
ที่จริง เราก็สนใจเรื่องอันนี้มาโดนแต่ว่า ถึงเรื่องของเวลาเนี่ยแล้วก็ ทางการเรียนเนี่ยก็เลยเฮ็ดให้เราบ่ได้มา เรียนจักเทื่อแต่ว่าบังเอิญ เจอกับพระอาจารย์กับทีมงาน มาเจอกับเอื้อยนี่เอื้อยนี่เป็นคนดึงคอให้อยู่เวียงจันทน์ตอนนั้น แล้วก็ได้แลกอันน่ะข้อมูลติดต่อกันแล้วก็ติดต่อปึ๊บ3วันก็มาเลย ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ ใหม่เลยแหละแล้วก็ โดยส่วนตัวเราเฮ็ดเวียกกับวงการกีฬาลาวอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีสโมสรกีฬาเป็นของตัวเอง เลยคิดว่ามันน่าจะ ดีทั้งเรื่องของความรู้ส่วนตัวแล้วก็เราก็สามารถช่วยคนอื่นได้เนาะโดยเฉพาะก็สิเอาไปใช้นำองค์กรของตัวเองก่อน หลังจากนั้นก็จะค่อยๆถ้าอันน่ะชำนาญแล้วก็สิเริ่ม ขยายขยายขยายไปเรื่อยๆโดย บ่แม่นว่าสิมีโอกาสแล้วสิมาอีกดอกเดือนหน้าถ้ามีก็คิดว่าสิมาอีก น้องก็สิพาน้องชายมา สิพาน้องชายมาด้วย สุดท้ายก็ขอบใจพระอาจารย์และขอบใจทีมงานทุกคนเนาะที่ช่วยดูแลทั้งเรื่องการอยู่การกินทั้ง ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ແລ້ວກະມ່ວນຫຼາຍມື້ວານນີ້ນະ ແມ່ນ ແມ່ນເອື້ອຍຕິກກໍເຮັດໃຫ້ຄົນໄທຮູ້ແລ້ວວ່າຄົນລາວນີ້ມັນຕິດເບຍສ່ຳໃດເນາະ. ໂອ ເຄ
บ่ได้ติดจ่ายสด
ບໍ່ໄດ້ຈ່າຍສົດ. ໂອເຄ ຂອບໃຈ.
อันนี้เป็นล่ามไหมอันนี้เป็นล่ามภาษาอังกฤษ
เอา English.
So I was very excited to come here, and I follow Thanom on Facebook long time and talk with him, ask about the course, but I don't have date, and I was waiting for this weekend, and just on the Thursday,
ลืมแล้ว
your friend told me like, oh, my student is in this class. Do you know him? I what? <laughs> Yeah.
อ๋อ
So I right away I sent a message, and thank you so much to accept me here, and also congratulations for your team. I found many good therapists and many good teachers too. So congratulations, and very happy to be here. And yes, what I learned will help me too to help more people. Thank you. ขอบคุณครับ
ล่ามหน่อยไหมล่ามหน่อยไหม
เอาเห็นทุกคนยิ้มแล้วเข้าใจแล้ว
ก็เลยพี่เดียโก้เขาก็บอกว่าเขา excited มากคือตื่นเต้นมาก เกี่ยวกับคอร์สนี้เนาะแล้วเขาบอกว่าเขารู้จักพระอาจารย์ถนอมผ่าน Facebook หรือว่าติดต่อแต่ทางไหนไม่รู้เนาะแล้วก็ได้ติดต่อกัน
I thought maybe he not satisfied because how would I say no cross.
แล้วก็เขาบอกว่าอาจารย์บอกว่าไม่มีคอร์สไม่มีคอร์สแล้วเขาก็นึกว่าโอ้โหอาจารย์คนนี้ไม่รับฝรั่ง แล้วก็ได้คุยกับอาจารย์ที่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วก็นัดหมายเวลาแล้วก็จะได้มาที่นี่แล้วอะไรอีกเขาก็บอกว่าเขาดีใจนะที่ได้มามันก็เป็นประสบการณ์ แล้วก็ขอบคุณทีมงานเนาะเขาเรียกว่าอาจารย์นะเขาเรียกว่า teacher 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 ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ขอบคุณ teacher ที่ช่วยดูแลเขาช่วยจัดวางตำแหน่งอะไรต่างๆใช่ แล้ว แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เขาเพื่อที่จะไปช่วยคนอีกได้มากมายที่บราซิล ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวอาตมาจะตอบคำถามนิดหน่อยนะถ้าเผื่อ พอดีช่วงเนี้ยบางทีเนี่ยใน Facebook อ่ะมันมีอะไรนะฝรั่งทหารอเมริกาอยู่ engineer อินโดนีเซียนี่อะไรทั้งเป็นผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างนะโอ้เป็นทหารแล้วก็มาเลยนะคุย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  มีเงินมีทองเยอะแยะเลยจะเอามาให้เราอะไรเนี่ยนะแต่มาเลยตอนหลังเนี่ยฝรั่งทักมาแต่มาไม่ค่อยตอบเท่าไหร่ก็ yes บ้าง no no yes yes no no แต่มาเลยไม่รู้เขาถามอะไรมาก็บางทีขี้เกียจตอบนะเมื่อก่อนนี่ยังเห็นสวยๆนี่ยังตอบไปบ้างนะตอนหลังนี่ไม่เอาแล้วนะไม่ใช่ว่าเลยนะไม่ใช่นะ มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเฟซหลอกใช่ไหมอะไรเนี่ย
หลอกอาจารย์
ฮะ
มันหลอก
มันหลอกกันเยอะมากเลย
จะเอาตังค์มาให้เท่านั้นเท่า
น่าจะโอนตังค์ให้นั่นนะอาตมาเลยก็ไม่ค่อยตอบฝรั่งเท่าไหร่แล้วตอนหลังเนี่ยขี้เกียจนะแต่ไม่รู้อันเนี้ยบางทีเขาอันนี้ยังรอดมาได้นะหนึ่งคนเป็นหนึ่งในไม่รู้กี่50ไม่รู้ที่ทักอาตมาก็ไม่ค่อยตอบอะไรมากนะเพราะว่ามันเฟซหลอกเยอะนะเฟซไม่จริงเยอะอาตมาก็ไม่รู้โอ้บางคนเป็นทหารเรือทหารแม่ทัพอยู่ตรงโน้นตรงนี้เองอ่ะบางทีต่อไปต้องไปเช็คดูให้ดีๆว่าเขาตั้งใจมาเรียนจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเฟซหลอกเลยเนี่ยแต่อาตมาต้องไปพิจารณาอีกรอบนะบางทีอาตมาก็บล็อกไปหมดเลยนะเฟซฝรั่งเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันโดนหลอกนะนี่บางทีคนมันหลอกเยอะเราก็เลยกลัวนะกลัวมันมาแฮกเฟซบ้างอะไรบ้างแต่ที่จริงมันมีคนดีนะครับมิสเตอร์ยีโก้เนี่ยเอ๊ะตอนหลังพรุ่งนี้จะเรียนละมันทักมาเฮ้ยมีคนโทรมาอีกเอ๊ะแต่มาดูในเฟซเอ้ามันคนเดียวกันเนี่ยแต่มา search ดูในเฟซเขาในอินสตาแกรมโอ้โหไอ้คนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยจะมาเรียนกับเราเราตกใจเลยนะโอ้ยอันนี้เป็นระดับอาจารย์มีระดับมีหนังสือมีอะไรเนี่ยมาไปดูโอ้โหตายแล้วมาก็มาเราก็กูไม่กลัวด้วย <laughs> เลยก็บอกให้มาแต่ไม่รู้ใครที่โทรมาแต่มาก็ไม่รู้เพราะว่าคุยภาษาอังกฤษเนี่ยแต่มาไม่ค่อยรู้เรื่องต้องไปแปลใน Google ด้วยบางทีไม่มีเวลานะ ที่จริง มีต่างประเทศมาเนี่ยอาตมาชอบนะเพราะว่าอาตมาจะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะรอบที่ผ่านมามีสิงคโปร์มีไหนอะไรนะสิงคโปร์แล้วที่ไหนอีก แต่ก่อนสเปนใช่ไหม มีหลายประเทศมาเพราะว่าที่นี่เนี่ยอาตมาไม่รู้มีคลื่นอะไรนะอาตมาเห็นนะเห็นธงมีประมาณ30กว่าประเทศเนี่ยหรือว่า40ประเทศที่ประเทศอาตมาไปกันแล้วนะแต่บางประเทศนี่ก็ธงก็ยังไม่ได้เข้ามานะอาตมาชอบนะเพราะว่าอาตมาอยากจะให้ที่นี่นะเป็นศูนย์นานาชาตินะหรือว่าในอนาคตถือว่า ถนอม University นานาชาตินะถ้าเป็นไปได้มถ.นานาชาติถนอมนะคนมาเรียนรู้กันแบ่งปันกันเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นอาจารย์ มาแบ่งปันกันเป็นจุดศูนย์รวม โอเคขอขอบคุณที่มาเติมสีสันให้เราในวันนี้แบบให้อาตมาได้พูดภาษาอังกฤษขาดๆเกินๆบ้างนะขอบคุณมากๆเลย
ครับก็ ชื่อเปานะครับอยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้วครับก็ประสบการณ์หลังจากที่ได้เรียนนะครับก็ หลักสูตร3วันกับ ตัวเนื้อหา ที่สอนนะครับค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วก็เข้าใจครับเพราะมีพระอาจารย์กับพวกพี่เลี้ยงนะครับช่วยอธิบายให้ ครับก็อยากจะขอขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็พี่เลี้ยงแล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับที่ช่วยอธิบายให้กับทางผมที่เข้าใจครับที่เหลือก็คือต้องไปทบทวนครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ ขมาดก็ชมอแมน สมสเปียให้ เอาครูถนอมแล้วก็ คเนียคนีมาเอาบองโปนกรุกคเนียบันโมรีนครั้งนี้บันติดตามตั้งปี ชนะมาเหยเมื่อติดตามชื่อเสียงลูกเอาให้ถนอมดังมาอยู่ไม่ถอยเรื่องจัดกระดูกบันตามโมตั้งปี อาจารย์สังสิทธิ์ ครูใหญ่ติดตามมาตลอดนะ บันเกิดโอกาสบันโมรีนนี่แหน่งบันไปช่วย น้องมังกรให้ ทการเนี่ยเบิกรัฐทำไม ดันเกวียนแต่ไหนกีบานเกิดโอกาสใจทัดเธอมอยขมาดมัวรีนนี่แหน่ง บันช่วยคาเรียน บานโมรีนครั้งนี้บานประสบการณ์จึงมิตรบานแล้วก็ บานเคยคเนียคนีครุกคเนียทั้งต่างประเทศพองแล้วก็ เวียงจันทร์มันเลียว บายคเนียคนี พี่เลี้ยงครุกคเนียบานมาช่วยบานประสบการณ์จึงมิตรขอบพระคุณเด้อบานสาธุ
เดี๋ยวอาตมาจะแปลให้หน่อย เอาขอภาษาไทยสักสองหนึ่งภาษาอังกฤษก็นาทีก็ได้นะ
อย่างเมื่อกี้พี่แมนพูดอะไรนะครับเนี่ยผมฟังไม่รู้เรื่อง
เอาไม่แปล
สวัสดีครับผม
ด้วยพูดเองแปลเองหน่อยนะพูดเองแปลต่อไปอันนี้นะเป็นเขมรคนแรกนะที่จะมาเนี่ยต่อไปอาตมามีหลวงตาสุดใครรู้จักหลวงตาสุดลองยกมือสิ หลวงตาสุดหลวงตาสุดรู้จักไหม ไปเปิดดูใน
สวง
YouTube หลวงตาสุดอ่ะหลวงตาสุดอ่ะรู้จักไหม
ยัง
โอ้ยังไม่รู้จักอ่ะโอ้หลวงตาสุดนี่ดังนะเป็นอาจารย์มหาของป้าสมปองอีกทีนะ อยู่ที่สุรินทร์หรือว่าอยู่ที่บุรีรัมย์นะเป็นเขมร
รู้จักแต่หลวงปู่สวงรุ่นหลวงปู่สวงครับ
ท่านฮะ หลวงปู่สวงเหรอหลวงตาสุดนี่จะนิมนต์อาตมาไปเขมรไปรักษาพวก คนใหญ่คนโตเลยนะอาตมายังไม่มีเวลาเพราะอาตมาพูดภาษาเขมรไม่เป็นแต่ตอนนี้
เดี๋ยวเป็นล่ามให้ครับ
มีล่ามแล้วนะเราเตรียมตัวยกพวกตีเขมรได้เลย นะอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวมีล่ามแล้วแต่ไปเขมรนี่อาตมาต้องหา คุณอะไรนะ
แมนครับ
คุณแมนคุณแมนไปช่วยเป็นล่ามให้นะโอเคขอบคุณมากนะเขมรเราก็มีคลื่นจะไปแล้วนะต่อไปใครอยากไปต่างประเทศอาตมาจะพาไปลาวเขมรพม่าเนี่ยนะ
สวัสดีครับผมชื่อมังกรครับ ใน3วันนี้ก็เป็นเกียรติกับทุกคนมากนะครับที่ได้เรียนด้วยกันครับ ก็สนุกมากครับทั้ง3วันโดยเฉพาะเมื่อคืนก็หนักอยู่นะ ก็ ไม่ถึงกินเนี่ย โอ้เมื่อคืนนี่หนักเลยผมก็แทบตื่นไม่ไหวแล้ววันนี้ ได้เรียนก็ได้วิชาหลายวิชาอยู่ครับ ว่าจะเอาไปใช้ให้ช่วยคนมากมาย ที่ร้านแล้วก็ทุกคนที่เข้ามารักษา
ฝากร้านด้วย
โปรโมทร้านเฉยเลย ออกแนวโปรโมทร้านเลย ครับก็ร้านชื่อร้านสยามเดือนเก้านะครับอยู่ที่นครราชสีมาโคราชนะครับ อะไรครับ ก็ได้พี่ๆกับอาจารย์ช่วยสอนให้ทุกคนนะครับ อะไรที่ทำไม่ได้พี่ก็ช่วยสอนหมด ไม่เคยกักอะไรวิชา โดยเฉพาะพี่วัดเนี่ยโอ้สอนเต็มที่เลย อยากให้มีลูกศิษย์อีกที <laughs> ลูกศิษย์ในลูกศิษย์อีกที
อยากจะไปหาที่บ้านจังเลย
ก็ใครที่มาเรียนในวันนี้จบคอร์สไปก็อยากให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ชื่อพจน์นะครับ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ ก็ทำงานอยู่ที่คลินิก ทีนี้ก็มีนวดมีจัดกระดูกบ้างเงี้ยครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ที่ตั้งใจมาเนี่ยก็คือตั้งใจเติมวิชา ทีนี้ สิ่งที่ได้เรียนใน3วันเนี่ย คือมันได้พลังครับ ได้พลังจากพระอาจารย์ ได้พลังจากสถานที่ ได้พลังจากพี่เลี้ยง ได้พลังจากเพื่อนๆนะครับ พร้อมที่จะเอาวิชาเนี่ยกลับไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ
ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์แล้วก็ ขอบคุณหมอพี่เลี้ยงทุกคนนะครับ ลูกวุฒิหายปวดหลังแล้วก็ขาก็เดินได้ปกติต้องขอบคุณมากๆครับดีเกินคุ้มครับขอบคุณมากครับ
คุณลุงวุฒินี่เจออาตมาเมื่อวานมารับสารภาพที่ตรงวงเล่าไม่ใช่วงเล่าเขา <laughs> วงกองไฟกองไฟ กองไฟบอกว่า อาจารย์ถนอมนี่น่าจะสัก70-80แล้วนะอาตมาในใจพอมาเจอปุ๊บเอ้าทำไมอายุน้อยน่าดูเลย <laughs> ที่จริงอาตมาก็จริงๆใจอาตมาจะออกมาสอนเนี่ยถ้าปกติเนี่ยก็ตอนนี้อาตมาน่าจะ60 70 80เลยแต่ว่าอายุอาตมามันน้อยไปหน่อย อาตมาตั้งใจจะออกมาสอนไป60-70เพราะว่าเราไปเจอคนแก่ๆคนเฒ่าๆเนี่ยถ้าเราไม่มีประสบการณ์เขาก็ไม่อยากจะฟังเราแล้วแต่พอดีเราอะไรนะถ้าเราอายุ 70-80 อย่างกับเมื่อวานสมมติว่าหมอเทวดาเนี่ยอายุ80เนี่ยโอ้โหมียังไงข้างก็ผ่านน้ำผ่านหนาวผ่านเย็นผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะกินเกียร์อาบน้ำอุ่นมาก่อนเราแล้วยังไงประสบการณ์ท่านเยอะมากเลยนะเหมือนกันอาตมาชอบเมื่อวานมีคำหนึ่งมีคนถาม หมอเทวดาว่าเอ๊ะท่านอยู่คนเดียวอ่ะท่านไม่มีเมียไม่มีอะไรท่านว่าพอไม่มีสตังค์นะเมียเมออะไรไม่มีสักคนเลยหมดเลย <laughs> ตอนมีสตังค์เป็นล้านล้านเนี่ยโอ้โหเมียมีเป็น10 คนแต่ตอนนี้สตังค์หายไม่มีอะไรเพราะคนไม่เอาเลยเนี่ยสัจธรรมเนี่ยเห็นไหมแต่มาเห็นไหมสุดท้ายคนเดียวดีที่สุดละเห็นไหมนี่แหละบางสิ่งบางอย่างเนี่ย บางทีเหมือนกันนะบางทีเนี่ยคนเรามีสตังค์มีชื่อมีเสียงก็มีคนมาอันนี้แต่พอเนี่ยไม่มีอะไรเลยปุ๊บเห็นไหม หมอเทวดาเลยสบายอิสระเลยเป็นเทวดาเลยไม่เป็นคนแล้วนะคือว่าอยู่แบบสบายๆเราไปดูว่าถ้าใครไปเห็นสถานที่สะอาดหญ้าเนี่ยรดน้ำชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะมีคนมาก็ช่วยเหลืออะไรเนี่ยทำนองเนี่ยนะเราไม่ได้คิดสตังค์แต่ไม่ขาดไม่กินนะมีคนจ่ายค่ากอล์ฟให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะโอเคสุดท้าย เราหมดกันหมดแล้วนะตอนนี้เหลือพี่เลี้ยงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะให้พี่เลี้ยง คุยเอาพี่เลี้ยงทางไหนก่อนนะเอาทางโน้นก่อนเลยเอา นี่มาช่วยกับทุกคอร์สเลยใช่ไหมเนี่ย
สวัสดี ใช่ครับ สวัสดีครับผมชื่อโจนะครับเป็นลูกพี่รุ่นที่18ผมก็เป็น ชนเผ่าลาหูครับ หลายคนก็คิดว่าเป็นชนเผ่า
ลอง
กะเหรี่ยงนะ
ว่าลาหูสักหน่อยสิอาริกาโตไม่ใช่
โอเคครับ เอาบูจาเวเตยายกะลาเว ถลองแก่ที่ลาเว ก็ ผมก็ไม่ค่อยไม่ได้พูดมานานนะครับก็คือ
ลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วครับ คือแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยปีๆ ก็เลยลืม ก็ขอบคุณมากครับที่ ทุกคนได้ตั้งใจกันเรียนเนาะ แล้วก็อยากให้มาเรื่อยๆนะครับ เราจะได้สิ่งใหม่ๆหรือว่าเพื่อนใหม่ๆกลับไปทุกครั้งที่เรามา แล้วก็เราจะเห็นอะไรที่ ศักยภาพของแต่ละคนมาเอามาแชร์กันอย่างเนี้ยผมว่ามันดีมากเลยนะครับ ผมมาทุกรอบอ่ะผมได้อะไรกลับไปเยอะมากเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชัยครับ มาจากจังหวัดปทุมธานีครับ ก็ตั้งใจมาช่วยอาจารย์นะครับงวดนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีครับชื่อตั้มนะครับก็อยู่ที่กรุงเทพตอนนี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็เป็นศิษย์รุ่นแรกที่ศีรษะอโศกก็ยินดีที่ได้รำถวายให้นะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนรำถวายคือปกติก็จะไม่ค่อยได้รำให้ใครแต่เพราะว่าการขึ้นรำเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ชั้นสูงที่ว่าเราจะบูชาครูบูชาครูคือบูชาเราได้ศาสตร์แล้วเราจะได้ศิลป์เข้าไปศิลปะก็คือ เสน่ห์ของเรานั่นแหละที่เราจะนำไป adapt ใช้เพราะว่าการบูชาครูด้วยกรด้วยตัวของเราเนี่ยเราจะเอาตัวของเราเนี่ยไปใช้ได้ การขึ้นนางรำก็คือ มันเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือเราเอาเสน่ห์ศิลปะศาสตร์ของเรานี่แหละไปใช้ได้แล้วทุกอย่างก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้เราแล้วเราก็ถวายกลับคืนคุณครูเมื่อเช้าพอดีมีน้องเมย์แฟนน้องแจ็คอะครับไปติดต่อไว้ให้พอดีเขาจะสร้างศาลาตรงนั้นตรงนู้นนะครับผมก็ว่าโอเคถ้าจะเปิดนางรำก็ต้องมันมีสิ่งที่แบบว่าเราก็อยากได้อยากจะทำเพื่อที่นี่เราก็เลยแบบว่าศิษย์ตรงเนี้ยมีแต่ ครูบาอาจารย์สูงๆที่มาเราก็ขอรำถวายครูบาอาจารย์ที่นี่แล้วก็มีโอกาสอาจจะได้สร้างศาลาตรงนั้นถ้าเสร็จอีกเดี๋ยวผมก็จะมารำถวายให้นะศาลาตรงนั้นพยายามช่วยกันหานะครับมาหาเงินมาสร้างกันบริจาค ตรงนั้นนะครับ
ครับผมหมอเอกนะครับมาจากศรีสะเกษครับผมก็ ที่มาก็ตั้งใจจะมาช่วยงานพระอาจารย์ถนอมครับผมแล้วก็ มาเก็บประสบการณ์มาหาเพื่อนๆครับได้เรียนรู้ แต่ละคนมาจากไหนทำอาชีพอะไรแล้วก็ได้แบบ connection ดีๆด้วยครับผมนำเอาไปต่อยอดแต่ละคนครับผมก็ มีเท่านี้แหละครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่รัศมีนะคะ ก็เป็นศิษย์พระอาจารย์รุ่น 14 นะคะ เมื่อวานไม่ได้บอก ได้มาเรียนเมื่อรุ่น 14 ก็เที่ยวนี้พาน้องของวสสมาเรียนคนหนึ่งแล้วก็พาอาจารย์มัชฌิมามา แล้วก็มาช่วยเป็นพี่เลี้ยงด้วย ด้วยวัยนะคะยังจะกระดูกก็มันหนักสำหรับผู้สูงอายุอย่างพี่เนาะ 65 แล้ว แต่ว่าพี่ก็พยายามที่จะสร้างหมอต่อ เนื่องจากเราทำไม่ไหวเราก็ให้หนุ่มๆสาวๆช่วยกันโดยแนะนำให้เรียนหมอแนะนำให้มาฝึกอบรมเพื่อจะได้เอาไปใช้ไปช่วยคนต่อ ขอให้น้องๆลูกๆที่มาในวันนี้นะคะ นำวิชาความรู้ที่ได้จากพระอาจารย์ ซึ่งสุดยอด จะใช้คำว่าสุดยอดของประเทศไทยก็ได้นะคะศิษย์พระอาจารย์ถนอมเนี่ยนะคะดังมาก เอาไปใช้ช่วยเหลือคนไปประกอบอาชีพด้วยความสำเร็จ ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำค่ะ น้องหรือพี่ไม่รู้แล้วน้องไว้ก่อน <laughs> พอดีความตั้งใจหลักๆเลยคือมาส่งพี่สาว เพราะว่าเขาขึ้นมาหาเราจากระยองเนาะเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะมาเรียนกับพระอาจารย์ ไอเราก็ ใจถึงซะด้วย <laughs> ขับรถมาส่งเขา แรกๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเป็นพี่เลี้ยง แต่พอ เราก้าวเข้ามาปุ๊บ เอ้า เราสามารถได้มาช่วย ที่ว่าจะให้ความรู้กับ ถือว่าเป็นรุ่นน้องเนาะ ที่ว่าจะก้าวเข้ามาใหม่ ของน้ำนี่ถือว่าไม่มีรุ่นเฉพาะกิจ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่าเราได้มาฟื้นฟูเนาะ อาจจะได้มาเก็บตก ในท่าที่เรายังไม่เก่ง หรือว่าอาจจะไม่ถนัด เพราะว่า ตอนเนี้ย อาจจะยังไม่นาน แต่ว่าน้ำก็ได้ใช้วิชาของพระอาจารย์ ไปช่วยคนถือว่าก็น่าจะเยอะนะ แล้วก็ สิ่งที่น้ำได้ไปเอาไปช่วยเขา แล้วเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ จากที่เขาเดินกระเพก ยกแขนไม่ขึ้นถอดเสื้อเองไม่ได้ เขามาหาเราเราทำให้เขา แล้วเขาสามารถทำได้เหมือนคนปกติ เรามีความภูมิใจค่ะ แต่ความภูมิใจทั้งหมด ยกให้พระอาจารย์นะคะ ที่เอาวิชา มาให้ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนที่มาเรียนในวันนี้นะคะและก็รุ่นต่อๆไปเนาะ ประสบความสำเร็จทุกๆคนค่ะ
สวัสดีครับไวๆครับ ก็มาช่วยพระอาจารย์ถนอมครับจากพิษณุโลกครับขับรถมา ก็ อาจจะล่วงเกินพี่ๆเพื่อนๆไปบ้างนะครับ ต้องขอให้อโหสิให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สโลแกนกัญชาไว้ใจไวๆได้ เรื่องกัญชาไว้ใจไว
เมื่อกี้ก็โทรมา
ๆครับผมหมอรถนะครับ ก็ติดตามพระอาจารย์มาได้10 ปีปีนี้ก็10 ปีพอดีเนาะ ก็ประสบการณ์ก็ ช่วยพระอาจารย์มา เยอะอยู่ตามพระอาจารย์ไปต่างประเทศแล้วก็ไปเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เดินธุดงค์
เดินธุดงค์
จากตะวัน
จากตะวันตกสู่ตะวันออกแล้วก็จากใต้สู่ เบตงไปเชียงรายแต่ผมเดินไม่ถึงเชียงรายผมลี้ก่อนโควิด <laughs> ก็อยากจะให้ทุกคนจำข้อห้าม3ข้อเนาะ จำได้ไหมครับ?